สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นุชชี่ค่ะ วันนี้พบกับนุชชี่วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะ วันนี้วันโกนค่ะทุกคนค่ะ พรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันพระเนาะ แล้วทีเนี้ยวันอาทิตย์น่ะตลาดเขาปิด วันนี้นุชก็เลยขอไปก่อน คือวันโกนนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า เดี๋ยว นุชป่าไปซื้อปลาที่เขียงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มีปลาดุกไข่กับปลาสวายค่ะ วันนี้ได้สองปลาเนาะ แล้วก็ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ อธิษฐานจิตพร้อมกับนุชชี่นะคะ เดี๋ยวอธิษฐานมาพร้อมกันเลยปล่อยปลาหน้าเขียงไปด้วยกันนะคะ กับการกล่าวคำอธิษฐานก่อนไปไปปลาค่ะ พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
ขอให้มีเดช
ขอให้มีเดช
มีอำนาจ
มีอำนาจ
มีวาสนา
มีวาสนา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
ขอให้มีปัญญา
ขอให้มีปัญญา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ
ขอให้มีพระพุทธสมบัติ
อิมินาสักการเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
พุทธัง
พุทธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจา
อีก้ทั้งคุณบิดามารดา
อีกทั้งคุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
คุณทานบารมี
คุณทานบารมี
ศีลบารมี
ศีลบารมี
เนกขัมมะบารมี
เนกขัมมะบารมี
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
วิริยะบารมี
วิริยะบารมี
ขันติบารมี
ขันติบารมี
สัจจะบารมี
สัจจะบารมี
อธิษฐานบารมี
อธิษฐานบารมี
เมตตาบารมี
เมตตาบารมี
อุเบกขาบารมี
อุเบกขาบารม
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
มีระลึกได้ก็ดี
ที่ระลึกได้ก็ด
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
จะระลึกได้ก็ดี
จะระลึกได้ก็ด
ขอีบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใด
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
อย่ามาพ้องพาน สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวลา
อเวลา
อัพยาปัชชา
อัพยาปัชชา
อนีคา
นีคา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ปลาทั้งหลายเหล่านี้
ปลาทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน
ให้ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน
ในกาลปัจจุบันนี้เถิด
ในกาลปัจจุบันนี้เทอญ
นิพพานะปัจจโยโหต
นิพุพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุ
สาธุ ค่ะ เราเอาปลาลงท่ากัน
ปลาลงท่าน้ำเลยวันนี้น้ำเยอะนะคะ น้ำเยอะมากเลย
น้ำน้ำน้ำฝนลงมาจากเขื่อน
อธิษฐานจิตตามกันไหมคะ ทันไหมคะ สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ยเฮียแมงสวัสดีค่ะ ปล่อยปลาด้วยกันค่ะ เชฟชูเหรอคะ เชฟชูเหรอคะ เชฟชูสวัสดีค่ะข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากค่ะ <laughs> วันนี้ขายไหมคะ
ใช่ใช่สรวี
ใช่ ข้าวเหนียวมะม่วงเชฟชูอร่อยนะคะหน้าโรงพยาบาลกรุงเทพไปอุดหนุนกันได้เริ่มต้นที่ สามสิบบาทเอง
มันผอมไปนะลูก
บอกว่าใครบอกว่าอยากกินแต่ไม่อยากกินเยอะไปเลยค่ะ เชฟชูจัดให้นะคะ หาง่ายๆตรงข้าม มีใคร
นฤมลสาธุ
ใครนะคะ
ยานฤมล
คุณยาลนุมลเหรอคะ อนุโมทนาบุญนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า เราปล่อยปลาไม่ใช่สิ เราอธิษฐานคำปล่อยปลาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ท่าน้ำกันเอาปลาไปปล่อยนะคะ
กี่โล
อ่ะไปโหหนัก
มาน้องเอ๊พี่น้อง
ขอเยอะๆเวลามาเยอะๆแล้ว
ไปไปมาคนปล่อยน้ำเยอะ
มีน้ำเยอะ
ลงอีกไหม
กบอยู่
อุ้ยมีกบด้วยนะกลัวกบ ตะกล้องมันดิกบกบตัวเบ้อเร่อเลย
ไปเลยไปเลย
ก็กบอ
มาให้ทุกคนดูปลาก่อนค่ะวันนี้มีปลาสวาย <coughs> กับปลาดุกไข่อยู่ในนู่น
น้ำเยอะวันนี้น้ำเยอะโอ้โหเลยค่ะ
นี่มันร้อนไง พี่นู้นมันร้อนแล้วมันขึ้นมาตากแดดไง
อืมมันร้อนนะคะ นี่ดูดู เปิดฝาอุ้ย
ว้าว
น้องกระดีดน้องกระดีดน้องกระโดด
ปลาดุกปลาดุกไทย
แล้วมันดื้อไง
วันนี้ พี่พี่ปอปลาทอดสวัสดีค่ะไม่เจอกันกี่ไลฟ์แล้วสองสามไลฟ์ไหม <laughs> ยังคิดถึงอยู่เลยพี่ พี่ปอปลาทอดหายไปไหน สวัสดีนะคะ Welcome to ไลฟ์สดวันพระไม่ได้มีหนเดียว วันนี้ตากล้องภาพนิ่งเราไม่อยู่ไปเที่ยวภูเก็ต
ต้องไปเที่ยวกันแล้ว
เดี๋ยวปลา พ่อปลาพ่ออยู่ไหนอะ <coughs> มานั่งแกะ ทำหนึ่งนะคะวันนี้สิบเจ็ด อันนี้มันสิบเจ็ดครึ่งไหมของหนู ก็วันนี้ได้ทั้งหมดยี่สิบโลครึ่ง
อืมสวย
ยี่สิบโลครึ่งค่ะ
โลอะเนี่ย
ฮะ
มันเหลือหมดเลย
ยิบว้าย <laughs> วันนี้วันนี้อีหลุกคุกคัก
ยี่สิบเอ็ดโล
อ่ะ ยี่สิบเอ็ดโล
ของพ่อก็เหลือสวายก็เหลืออันนู้นก็เหลือ
อืมเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง
ค่าน้ำน้ำเยอะ
โอ้ได้ค่ะเอาเราที่สะดวก คิดถึงคิดถึง <laughs> อ่ะพ่อใส่น้ำมนต์ ใครนะ
อ่านั้นมนต์หลวงปู่ทวดได้รอด
คุณพี่อาลีสวัสดีค่ะ
จะรอดไปให้ถึงตลอดรอดฝั่ง
ให้เขาคาดปลอดภัยเนาะเนี่ยวันนี้นุ้มาปล่อยปลาให้พี่อาลีอีกแล้ว
กำลังจะหมดแล้วพ่อ
เอ้
พระหน้าได้มาให้
ย
ค่ะได้ค่ะ
น้องน้องแพรหลบท้ายพี่หน่อยพี่ถ่ายรูปตรงนี้แป๊บนึงค่ะ
น้ำมนต์หลวงปู่ทวดน้ำมนต์ดวงแก้ว
หนูโทรไปทางโอเค
อ๋อที่
ฉลองวัด สี่ร้อยสี่สิบปี
เดี๋ยวเรามาปล่อยปลาไปด้วยกันนะคะวันนี้มีสามเอ้ย
ไปไหว้กันมา อ่า
วันนี้ได้สองปลาปลาดุกไข่กับปลาสวาย วันนี้น้ำเต็มตลิ่งเลยตะกล้องแพนน้ำ
โมลาลงทุนลง
โหขึ้นมาถึงบันไดนี้เลยนะเห็นเสาด้วยไหม ปกติมันลงมาถึงบันไดนู้นเลยนะคะ เออดูดิ เอาคุณพ่อปล่อยก่อน
เอา
คุณพ่อปล่อยก่อนเลยค่ะ
อ่า
โอ้ยน่ารักสาธุค่ะพี่ปอปลาทอดตอนนี้คือนุชเชียนไม่ได้ไม่ได้ดูไงไม่ได้ดูหน้าจอเลยเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม <laughs>
ไปได้อยู่แล้วมันเก่งอยู่แล้ว
ไม่แล้ววันนี้น้ำขึ้นเอาพี่พี่พักปล่อยปลาอะไร
พี่พักปล่อยปลาอะไร
เก่งอยู่แล้ว
พี่พักจับหางขึ้นมาเลย
พี่พักจับหาง
อ่า
เฮ้ยพี่พักกล้าไหมกล้าไหม
ขึ้น
ลอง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 
ลอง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 
สองมือเลยพี่ครับ
อ่าพี่พักจับปล่อยปลาสวายอันที่สองตัว
นี่
เอ้
ปากด้วย
ยสุดยอด
แข็งแรง
ปลาสวายปากแด
สวายปากแด
งเอ
ง
อ
นี่ไปทาลิปมา
อ่ะน้องไปนะลูกนะไป
โอ้ยพี่พักวางน้องเบาๆ
เอาใหม่พี่เอาใหม่
โอ้
ทันไหมทันไหม
ย
เอามาพี่พักหยิบอีกตัวหนึ่ง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
น้องเจ็บ
น้องเจ็บน้องเจ็บ
เบาเบา
ส่งต่อดีกว่าเองว่า
พี่พักลงมาแล้วพี่พักลงมาแล้วลงไปที่อีกพันหนึ่ง
โอเคโอเค
สงสารหนูบ้างเออลงได้
เปียกไหมพี่พักใส่ถุงเท้าถุงเท้าเบื่อ
เอ
อย่างไหม
้ยสงสารหนูบ้าง
โอเคเท่เลยเอาไป
ไปสบายเลย
ไปเลยน้องนะไป
เออ
เอ
เลย
เออ
อ
โผล่หน้ามาเห็นหน้าหน่อย
ตามแพ้แล้ว
เอาไปลูกไปน้ำเต็มแล้วไปเออ
แม่ด้วยนะ
อ่าอ่า
ไปแม่ไปลง
เอาแม่มาแม่
พี่อาลีบอกขอร่วมบุญด้วยได้ไหม
ได้ได้ค่ะร่วมได้ค่ะร่วมเพิ่มเติมได้เติมบุญได้ตลอดเลยนะคะ
มาหนูจับหนูจับขึ้นมามาปล่อย เอามาสองตัวเลย
ภาพ
มามาจับเองได้
เออทำเองได้มา
ภาพก่อน
ไม่กลัวมันกัด
ไม่เกินมากัดมาหนูลงไป
กำลังสตาร์ทเครื่องอยู่
อ่ะน้องลงยีลูกลงยีลองลื่น
อ่ะไปไป
เออค่อยๆวางค่อยๆ
อึ๊บชึง
ค่อยๆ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 ถ่ายรูปถ่ายรูป
วาง เออ
น้องแพรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนพี่ดูถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
หันมานี่หันมานี่หันมานี่อ่าแล้วก็ เอายัง
หนึ่งสองสามอ้าวหนึ่งสองสามไปเลยค่ะเออ
อ่า
ไหนสนุกใหญ่พอจับหางแล้วสนุกใหญ่
มาแล้วมาแล้วโดดมา
เอ้ยกระโดดขึ้นมาหาเว้ย
ไม่กล้าล่ะไม่กล้าจับอ่ะ
ไม่กล้าจับ กลัวมันดีด
พี่จะถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
แต่มันทำมันอยู่งงๆเนี่ย
ได้ไหมวางขากล้องไว้ก่อนเห็นไหมอันนี้บังเปล่า
อันนั้น
เดี๋ยวเขาถือนี้ให้ก่อนนะ
เดี๋ยวปรับ
แม่แม่เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนเขามาเขาใส่ใส่
น้องแม่ให้พี่ได้ปล่อยมั่ง
ให้พี่รถไฟเออ
โอ้ย
อุ้ยแม่เอาถ่ายแม่ถ่ายแม่ก่อน
หลุดจะแม่แม่หลุดมือหลุดมือ
สนุกกันใหญ่หนูมองกล้องไปทางนู้นหนูพี่ตาทำไม
เออขึ้นมาหาเว้ย
อ่ะ ไปค่ะปลาสวายปากแดงตัวใหญ่มากเลยวันนี้
สวายนะคะ
ขึ้นมาหาเลยเหลือ
ไป
เอ้
เชื่อเลย
ยเอ้ย
อันนี้เอาบ้างจับง่ายไม่ยากจับง่าย
จริงเหรอ
เออง่ายไม่ยากไม่ยาก
จับหางพี่นุชจับหาง
เออจับหางสบาย
สองตัวเลยสองมือเลยสองมือเลย
จับแน่นๆจับแน่นๆลูก
จับแน่นๆเลย
สองมือเลย
เออกลัว
อีกมือนึงอีกมือนึงอีกมือนึง
อีกมือนึงอีกมือนึง
เออนั่นแหละ
โอเค
แน่นๆ
ตอนนายช้างนะ
มีอยู่ตัวเดียวแล้วทำยังไงอ่ะ
เอออ้าว อ้าว
ตามแพ้แล้ว
จับปลาสวายครั้งแรก
แล้วเว้ย
เอ๊ะ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปนะคะไปนะคะ
เหลือเชื่อเลยกระโดดขึ้นเฉย
ไปค่ะไปลูกไป
อ่า
เฮ้ ย
ปลาตัวเดียวแล้วของแพ้
อ่ะน้องแพรมาน้องแพรมา
อ้าวพ่อมาปล่อยปลาสวายมั่งเร็ว
อืม
พอมาเลย
มันทำแพ้
อ่ะพ่อปล่อยให้คุณตาปล่อย
นี่เดี๋ยวมามีปลาดุกไข่อีก
เอาไป จับหลังอ่ะปล่อยไป
เอาปล่อยไป
ปล่อยไป
เอ
อ่
เ
อ
า
ออ
ปล่อยน้องแล้วปล่อยน้องแล้วปล่อย
จับหลังลูกหลง
ไปอ่ะพ่อมาปล่อยปลาดุกไข่ด้วยกันจับจับดึกเร็วจับ
มันจะมัน
อ่ะ
จับเมื่อกี้
จมไปแล้วไง
อ่ะ
เห็นไหมถ่ายภาพนิ่งตรงนู้นก่อนนะคะ อันนี้ต้องถ่ายภาพนิ่งไปให้กับเจ้าภาพที่ร่วมบุญมาได้เห็นภาพด้วยนะ
โอ้ยแข็งแรงมากเลย โอ้ต่างประเทศด้วย
มานะ มองกล้องมองกล้อง
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ไปแล้วนะ
ยิ้มใสปิ๊งรวยรวยรวยโอ้ยแข็งแรงดีมากเลย
โอ้ ย
ให้ถังใหม่เลยวันนี้ประเดิมถังใหม่
เออ
เออมีถังมีเลือดด้วย
ใช่ใช่
มันขึ้นมาหา
จะเอาเหรอ
ไม่
ขึ้นมาเลย
เสร็จแล้ว
เออ
ไม่ออก
เฮ้ย เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้นุชไม่ได้ดูหน้าจอไลฟ์สดนะคะนุชก็เลยไม่รู้ว่า ใครเข้ามาแล้วมั่งต้องขออภัยด้วยต้องให้ตากล้องคอยบอก <laughs> วันนี้พอดีพี่ชายไม่อยู่ไปเที่ยวภูเก็ต
น้ำเยอะน้ำเยอะ
ไม่มีใครถ่ายภาพนิ่งให้
ใช่ใช่
เพราะว่าพรุ่งนี้วันพระ
อ่ะก็วันนี้ได้ทั้งหมดยี่สิบโลครึ่งนะคะใครจะ
อืม
ใครที่ฝากร่วมบุญกับนุชไว้
น้ำแห้งบางลางมากันนู้น
ก็เนี่ยนะคะวันนี้นุชมาทำ
น้องเอเทน้ำใช่ไหม
หน้าที่เป็นตัวแทนให้กับทุกท่านแล้วนะคะปล่อยให้เรียบร้อยแล้วนะแล้วใครอยากจะเติมบุญมาก็เติมมาได้ค่ะแล้วเดี๋ยวนุชมาจัดการปล่อยให้ทุกวันพระเลยแต่วันนี้วันโกนเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระตรงกับวันอาทิตย์และตลาดเขาหยุดมันจะไม่มีความคึกคัก อะไรอย่างนี้เรามาวันเสาร์ดีกว่าอ่าเพราะว่าจะมีแม่ค้าที่เขาร่วมกับเราอยู่ด้วยนะคะเขาก็อยากปล่อยบางทีเขาขายของเขาไม่สามารถมาปล่อยได้วันนี้ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยที่ร่วมบุญ
น้องระวังลื่นนะลูก
กับวันพระไม่ได้มีคนเดียวทุกคนนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะเอาบุญมาฝากนะคะสาธุ
สาธุสาธุ
พี่พังมาปิดอันนี้กันก่อน
มาปิดด้วยกัน
พี่พังยืนวันนี้เลย เราเจอกันใหม่วันพระหน้าเพราะวันพระไม่ได้มีคนเดียว
วันพระ มีคนเดีย ว
บ๊ายบาย ยังไม่ได้บอกยอดสะสมเลยอ่ะ ยอดสะสมบอกเลขก่อนอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดจุดห้า กิโลนะคะทุกคนค่ะอ่าสวยบอกเลขไปแล้วเนาะเพราะวันนี้ ไม่สิน้องเอบอกว่าวันนี้ยี่สิบเอ็ดโลเดี๋ยวพี่นุ่นบวกบวกเลขใหม่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วันนี้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดโลไม่ใช่ยี่สิบเนาะวันนี้ยี่สิบเอ็ดโลบวกกับยอดสะสมของครั้งที่แล้ววันนี้ยอดสะสมของเราอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งแปดแปดจุดห้า กิโลค่ะทุกคนค่ะหุ้ยเลขสวยมีแปดแปดด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดห้า กิโลค่ะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งนะคะสาธุค่ะไปแล้วนะ
ไปไปไหวไหม
เมื่อกี้กลุ่มมาเลทั้งนั้นเลยใช่ไหมน้องเอที่เดินสวนกับเราอะ
วันพระใหญ่ ใช่ใช่ใช่จะมาเลย